สวัสดีครับ พวกเราทีมโซสวักนะครับผมจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับ ผมพัชระครับ และก็ธัญรัตน์ครับ โซสวักของเรานะครับเป็นแพลตฟอร์มในการจัดหาช่างเย็บผ้าครับหรือช่างสิ่งทอครับให้กับคนที่อยากทำแบรนด์เสื้อผ้าครับผม แบรนด์เสื้อผ้าในที่นี้นะครับ ประกอบไปด้วยทั้งเสื้อผ้าผู้หญิงเสื้อเดรสครับถุงผ้าครับผมเสื้อยืดที่เป็นเสื้อค่ายครับหรือแม้กระทั่งผ้าปิดปากครับผม ซึ่งสินค้าสิ่งทอเหล่านี้นะครับ เวลาเราหาใน Google เนี่ยเรามักจะถูกกดราคาหรือได้ช่างที่อยู่ไกลมากๆช่างต่างจังหวัด หรือได้แต่ช่างที่เป็นเจ้าใหญ่ครับผมแต่ระบบ SEWSWAG ของเรานะครับเราจัดหาช่างที่อยู่ใกล้ๆคุณได้ในราคาที่เป็นกลางและช่างที่เราหาให้เนี่ยครับมีทั้งช่างขนาดใหญ่ช่างขนาดเล็กช่างรายเดี่ยวที่ทำเป็นครอบครัวครับผม ซึ่งช่างรายเล็กเนี่ยเขาสามารถควบคุมงานได้ตนเองได้ ช่างกลางก็เช่นกัน โดยระบบของเราเนี่ยครับเราทำการอัปเดตงานให้กับคนที่เป็นผู้จ้างเนี่ยตลอดเวลาครับ ช่างในระบบของเราเนี่ยครับเราทำให้เขาสามารถรายงานผลการผลิตของเขาเนี่ยมาถึงระบบเราเนี่ยได้ง่ายมาก นะครับทำให้การผลิตเนี่ยสามารถติดตามได้นะครับซึ่ง ราคาเป็นกลางเนี่ยครับดูจากที่ว่าโอเค ในต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพเองเนี่ยมีช่างอยู่เท่าไหร่เราสามารถจัดหาช่างเนี่ยให้ได้ ช่างที่ว่างงานอยากรับงานก็มีเราหาให้ได้ครับผมทั้งหมดเนี้ยเป็นระบบ SEWSWAG ที่เราทำขึ้นมาครับผมขอบคุณครับ